มาค่ะมากินข้าวกับยายกันเร็ว ยายชวน fc กินข้าวบ้างสิ
มากินข้าวก็ยายมา
มีอะไรกินมั่งลองบอกเขาหน่อยหน่อยสิ
โอ้โหอะไรล่ะยัง
อะไรบ้างเรา
ลืม
ลืมอ้าวก็มองดูที่มันมีอะไรบ้างน่ะดูที่จำกับข้าวได้ไหมน่ะ
มีมะเขือผัดผักบุ้งผัด
แล้วไอ้นั่นอะไรน่ะ น่ะต้มๆน่ะ
ต้มจืด
ต้มจืดเหรอ
เออ
<laughs> ทุเรียนมีไหมคะยายวันเนี้ย
ฮะ
ทุเรียนมีไหมคะ
ไม่มีมั้ง
<laughs> ยายไม่ชอบกินแล้วใช่ไหม ทุเรียนไม่ชอบเหรอ
เขา
อืม นึกก็ไม่ชอบ นี่ค่ะผัดมะเขือยาวนะคะใส่เต้าเจี้ยวใส่หมูสามชั้นหน่อย ต้มจับฉ่ายผัดบักบุ้งค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะขอบคุณมากนะคะ สำหรับทุกคอมเมนต์เลยจ้ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามด้วยนะจ๊ะทุกคนจ๋า วันนี้ คุณยายชไม้มาศนะคะ ทานข้าวเก้าโมงกับครึ่งเนาะ บางคนบอกยายทานข้าวสายใช่ค่ะยายจะทานสายนิดนึงนะคะเพราะเช้าเช้ายายจะ กินกล้วยน้ำว้าหนึ่งลูกค่ะทุกคนเป็นยาอายุวัฒนะนะคะสำหรับกล้วยน้ำว้าเนี่ยยายจะขาดไม่ได้นะคะ อืมแล้วก็ อะไรวิ เป็นชัวร์ค่ะพูดมากก็ไม่ <laughs> เอ่ยชื่อนักก็ไม่ดีเขาก็ว่าฉันอีก นี่นะคะ ถ้ากินข้าวทะมัดทะแมงดีไหมเล่า นั่น ยายกินเก่งจังเลยค่ะ
หืม
เนี่ยลองผัดผักบุ้งหน่อยสิฉันก็ผัดว่าผัดให้เละๆแล้วนะกินได้ไหม ท้องได้ไม่ผูก ดีไหม เออ ข้าวติดลูกค้างมัน กินกลับเยอะ
เราเอามามากนะ
ๆไม่มากครับเนี่ย ไม่ตักให้แกก็ไม่ค่อยจะตักก็ยายดอกไม้กินข้าวเปล่าอ่ะ ยายเขาชอบก็เลยซื้อมาให้เขาเห็น เขาบอกเขาอยากได้ จัดไปสิคะ พอให้มาแล้วเขาก็ชอบใจจริงๆหิวเขาแต่ อืม เอาผักบุ้งหน่อยเนาะยายเนาะ ใบๆมันนิ่มๆฉันเคี่ยวเละๆสำหรับยายโดยเฉพาะเลยเนี่ยรู้เปล่า อืม อืม กินผักบุ้งเยอะๆตาจะได้ดีๆได้อ่านคอมเมนต์เก่งๆ วันนี้ทานข้าวกับยายค่ะคุณยายอายุเท่าไหร่คะแข็งแรงกินข้าวน่าอร่อยค่ะคุณยายอายุ เก้าสิบสี่ค่ะคุณขา สวัสดีคุณยายและคุณหนึ่งด้วยสวัสดีค่ะอาหารน่าทานจังเลยขอบคุณค่ะ
แต่กินไม่หมดอะสิ
แต่กินไม่หมดแสดงว่ากับข้าวไม่อร่อยอีกแล้ว
ไม่ใช่ไม่อร่อยอะ ไปกินเอ็มชัวมามากแล้วอ่ะ
เหรออ๋อมันกินเอ็มชัวมามากแล้วเรื่องของเรื่องกับข้าวไม่อร่อยทุกคนไม่ถูกปาก ฉันรู้ทัน เอานี้มั้ง สองสามคำก็หมดแล้วพี่ดอกไม้ พัก มีก็คนเขาบอกให้กินเยอะๆจะได้โตไวๆยาย รู้ไหมเล่า
อืม
จะได้ไปโรงเรียน ฮะจะส่งไปโรงเรียนเนี่ย
อืม ไป
ไปอืม ยายจ๋ากินด้วยนะคะ คุณยายทานน่าอร่อยนะ ดูยายแล้วยิ้มตามทุกครั้งเลยขอบคุณค่ะหนูยังไม่มีกับข้าวเลยกินก็ยายคุณยายกินข้าวเก่งมากทานเยอะๆนะคะ ยายกินข้าวด้วยครับ
เมียมันไปแล้วเหรอ ฮะ
ไข่ของแกแล้วฉันไม่รู้
คนนั้นอ่ะ
ไม่รู้ อยากจะไปอยู่กับคุณหนึ่งจังไม่รู้ว่าเช้ามาอีนั่นมันไปแล้วหรือนั่นมันไปแล้วหรืออยู่งั้นเนี่ยฉันก็ไม่รู้ว่าใครเมื่อคืนก็ตื่นมาเที่ยงคืนนะทุกคนแก้ผ้าแก้ผ่อน บอกทำไม จะไปอาบน้ำมาสิบอกงั้น <laughs> มันยังไม่เช้าเลยยายเขาหาว่าเช้าแล้วจะเตรียมไปอาบน้ำไงมันเพิ่งเที่ยงคืนนอนไปก่อนอืมอ้าวเหรอเหรออ้าวนอนต่อไปได้แกเอ้ย จะตื่นมาอาบน้ำเที่ยงคืนนะหาว่าแจ้งแล้ว เอากับข้าวไปหน่อยเนาะ
หืม
เอานี้ผัดผักบุ้งหน่อย
ยังมีเนี่ย
เอาก็กินดิ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณทุกความรู้สึกดีๆที่มอบให้ยายนะคะคุณขา อืม งามละอออยู่พนัสนิคมครับ สวัสดีคุณยายกินเยอะๆจะได้แข็งแรงใช่ไหมอยากจะไปเที่ยวเหรอ สวัสดีค่ะคุณยายสวัสดีค่ะยายน่ารักมากมากอ่านให้ชื่นใจหน่อยสิคะขอให้คุณยายอะไรนะร้อยปีพันปีนะคะ คอมเมนต์หน่อยนะคะค่ะขอบคุณค่ะยายมีคนเขาบอกให้ยายอยู่ถึงร้อยปีพันปีนะ <laughs> อ้ำนี่หรือคือรางวัล ที่ฉันได้ตอบแทน เสื้อตัวโปรดไปไหน ติดตามมานานแล้วครับขอบคุณครับคุณโทษ รักเลยค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีคุณประภาด้วยนะคะคุณประภาเอมอุทัยวันนี้เตรียมตัวนะจ๊ะ หลานน่ารักยายกินข้าวเก่งมากขอบคุณค่ะยายน่ารัก อิ่มแล้วก็อย่าไปลื้อของเล่นนะ
อืม
เนี่ยยายหมอเขาบอกว่าอิ่มแล้วก็อย่าไปลื้อของเล่นนะ
ไม่รู้
ไม่เลือก
ไม่เคยรู้
ไม่เคยลื้ออีหมอนี่ก็เอาอะไรมาพูดด้วยเนี่ยเนาะ หาว่ายายจะลื้อของเล่นโอ้ยคำเดียวก็หมดแล้วนะ ขับใจกินเนี่ยเอามะเขือสักชิ้นจะยาย
ไม่เอาแล้วพอ เค็ม
เค็ม
มากเลย
มากเกิน วันนี้ผัดก็เต้าเจี้ยวทั้งนั้นเลยทุกคน <laughs> มันก็ไม่ได้เค็ม <laughs> มากเกินจะเค็ม ไม่เค็มครับ อร่อยมาก ใช่ไหมอร่อยไหมยาย อร่อยไหม อร่อยไหม
อร่อย อร่อย
จริงนะอย่าหลอกฉันนะ อยู่นานๆก็จะเปลืองค่าทุเรียนสิเราเล่นนะคะคุณยายอยู่นานๆค่ะน่าทานค่ะ ไม่ต้องกลัวเปลืองค่าทุเรียนเนี่ยเนาะ
อืม
สวัสดีจากสวีเดนนะคะคุณยายคุณหนึ่งค่ะสวัสดีค่ะยายงวดนี้หวยออกอะไรคะ
อืม
งวดนี้ออกอะไรรอแล้วค่ะคุณหนึ่งแน่นะเมื่อวานนี้ฉันจะไปสักหน่อยไม่มีใครตอบรับ อืม ขำเวลาที่คุณหนึ่งพูดแย่ยายขำเหรอ นี่นะคะหมดกระบังยายกินข้าวหมดเปล่านะ
หมด
โชว์ให้เขาดูหน่อยนะ ดิเขาไม่เชื่อ เขาหาว่าฉันโม้อีก อืม น้ำนะคะมีแก้วสวยนะครับตะกร้าหวาย จากร้านน้องสมหญิงเอมอุทัยนะคะ
ขอบคุณมาก
ยกกระมังให้เขาดูหน่อยสิ โอ้โห หมดนะจ๊ะทุกคน
ให้ทำมาค้าขึ้นให้ร่ำให้รวย ให้อยู่ดีกินดีอยู่เย็นเป็นสุขตลอดไปทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดอย่าให้ขัดข้องบริสุทธิ์ผุดผ่องเหมือนทองทาให้อายุยืนยาวเก้าร้อยปี
สาธุขอให้ถึงพันเลยไม่ได้เหรอ ฮะยาย
ฮะ
ให้แค่เก้าร้อยเงินก็ไม่เต็มบาทเลยสิฉันนะ
อ่า เก้าร้อยปีเก้าแล้วอ่ะ
ฮะ
เออ
เอาให้มันเต็มบาทแล้วมันเต็มพันไม่ได้เหรอเดี๋ยวฉันก็บ้าบ้าบอๆไม่เต็มบาท
ให้หนึ่งพันบาท
ฮะเอามามาเลยหนึ่งพันบาทอะ <laughs> ไหน ฮะ
ได้เก้าร้อยปีให้เก้าหน้า
เออ ให้ก้าวหน้าใช่ไหม
อายุยืนเก้าให้มีเก้า
อ๋ออ๋อเลขเก้านี่คือเลขมงคล
เออ
อ๋อจะต้องให้มีเก้าเข้าไว้อืมถึงว่าฉันเดินทั้งวันเลยก้าวไปก้าวมา ฮะเดินไปเดินมาเดินวนเดินเวียนอยู่นี่เองเนี่ย
เอาละ
อืมแล้วเมื่อกี้บอกจะให้หนึ่งพันบาทอะ
อ้าวหนึ่งพันตรงไหนมาพันเอาไม้มาพันเลย
<laughs> ไม่มาพัน
อืม
ขอบใจพูดเนี่ย เดี๋ยวจะให้ยายอ่านคอมเมนต์นิดนึงนะคะทุกคนเมื่อคืนไม่ได้อ่านเข้าตื่นเที่ยงคืนเลยเห็นไหมถ้าวันไหนตอน